ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับผมก็กำลังจะเดินทางไปที่เวียดนามจุดหมายของเราเนี่ยจะอยู่ที่ซาปานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามบินนอยบายนะครับในตอนนี้เราเดินทางต่อก่อนซาปา Open Tour โอเคครับมาเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้เราอยู่ในรถนอนแล้วนะครับก็พอดี ต้องพูดเบาๆนะครับเพราะว่า เขาขึ้นมากันหมดแล้ว เหลือแต่เรา ซึ่ง ปิดได้ไหม Very good โอเค ทุลักทุเล สุดๆก็ จะเป็น ที่นอนแบบ เป็นรถนอนนะครับ ก็ดูโอเค อึดอัดดี ก็เป็นการเดินทาง ยาวๆนะครับอีก6 ชั่วโมง ซึ่ง เราเดินทางกันตอน ช่วงเช้านะครับจะถึง ซาปาราวๆ4 โมงเย็น ก็นอนชมวิวไปเรื่อยๆ6 ชั่วโมง ก็อีกประมาณ 20 กิโลเมตรก็จะถึงที่นี่เนี่ยจุดเด่นของเขานะเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะคือนาขั้นบันไดเขาเยอะมากคือคนที่นี่เขาทำนาขั้นบันไดกันแบบ แทบจะทุกส่วนไปตรงไหนก็จะมีนาขั้นบันได ให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมพิตาชิโอเลยนะครับก็เป็นโรงแรมที่มีไฮไลท์ของโรงแรมนี้ก็คือเป็นสระว่ายน้ำนะครับผมที่อยู่บนดาดฟ้าเขาแจ้งผมว่าเขาได้อัปเกรดห้องให้เป็น city view อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะมีอ่างให้แบบนี้ <laughs> แล้วก็เป็นอย่างนี้ฮะ รูปอันนี้เป็นคุณแม่ของเจ้าของโรงแรมนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อ่ะ แล้วก็มีทีวีให้นะครับ ห้องกว้างมากนะครับแล้วก็มีนี่อันนี้โต๊ะทำงาน เหมาะกับผมมากนะฮะชอบเอางานมาทำงานตอนเวลาเที่ยวแล้วก็มีมุมนั่งนะฮะทีเด็ดนะฮะไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ฮะ นู่นครับข้างนอก ตรงนี้เราจะมองเห็นรถรางนะครับที่วิ่งไปฟานซิปันนะครับผ่านด้วยนะครับเดี๋ยวจบรีวิวห้องเพียงเท่านี้นะครับเพราะเดี๋ยวผมจะออกไปเดินเล่นเมืองซาปากันเพื่อหาอะไรกินนะครับเพราะว่า ตั้งแต่เช้าก็คือกินแค่ที่สนามบินมาแล้วก็ไม่ได้กินอะไรกันมาอีกเลยนะฮะก็โอเคเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนไปอากาศเริ่มเย็นนะครับ นู่น อันนี้ coconut เหรอ อ๋อโอเค thank you มาแล้วนะฮะนี่ coconut coffee มาดูดไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อ <laughs> ตรงนี้จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะริมน้ำริมคลองริมบ่อ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านแบบบาร์บีคิว หยิบเป็นชิ้นเป็นไม้เป็นไม้ไปแล้วเขาก็จะย่างให้โอ้อันนี้ปลาหมึกนี่ปลาหมึก เบลอเลยสุดยอด พอใจไว้ก่อนนะ เราไปกิน hot pot กัน hot pot center นะครับ ไปข้ามถนนอีกรอบเมืองเขาสวยดีนะ Yes ชินเจ้า โอเค นี่นะครับก็ขึ้นไปชั้น2วิวก็จะเป็นตรงที่เราไปเดินเล่นเมื่อกี้มาแล้วปลาแซลมอน แล้วก็มีผักนะฮะแล้วก็มีหม้อ มาให้มีเกี๊ยวมีข้าวโพดนู่นนี่นั่นใดๆเขียนที่คุณ มีสับปะรด มีอะไรนะมะเขือเทศต้นหอม หอมใหญ่เดี๋ยวค่อยชิมว่ารสชาติเป็นยังไง ก็คือเซตหนึ่งเนี่ยเซตนี้เนี่ยก็คือจะมีมา3อย่างนี้ มีผักมีหม้อมีปลาใช่ไหม700,000 ดอง ก็ตกตีเป็นเงินไทยประมาณ1,000 หลังจากที่กินปลาเสร็จแล้วนะครับก็ ฟ้ามืดออกมาฟ้ามืดพอดี ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับก็เป็นบรรยากาศแบบ ตอนคืน สวยดีนะครับ แสงสียามค่ำคืน
I've seen a lot of change, been through a lot
นี่นะครับเป็นวิวจากห้องนอนของเรานะครับที่ทางโรงแรมนะฮะได้อัปเดตให้เป็นฝั่งนี้นะครับ
Be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better.
ครับแล้วนี่ก็เป็นจุดซื้อตั๋วนะครับผมของซันพลาซ่านะครับผมนี่ครับจะเป็นที่ที่เราจะไปกันนะครับผม ข้างบนสุดจะเป็นยอดฟานซิปันนะครับผม ก็ค่ารถนะครับผมอยู่ที่คนละ1,100,000 ดองนะครับผมก็2คนก็2,200,000 ดอง
Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
ครับผมแล้วก็ตอนนี้เราลงจากรถรางแล้วนะครับ ก็กำลังจะไปต่อกระเช้านะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบสวนดอกไม้เนาะ โอ้โห อากาศดีนะ นี่อันนี้ฟานซิปันเลเจนด์ สวยป่ะ โอ้ยสดชื่นด้วยอากาศคือแบบอากาศดีมากเลย
Chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and
นี่นะ วิวนี่ไง สตรีน นี่เราโชคดีนะครับมีแค่4คนนะในกระเช้าเป็นไงครับกระเช้าเวียดนามครั้งแรก เขาบอกเป็นกระเช้าที่สูงและยาวที่สุดนะใช้เวลานั่งกระเช้าสักพักหนึ่งเลย สักพักใหญ่ แต่ก็ วิวเป็นไง สตรีน นี่นะให้ดู ว่าวิวเป็นไงโอ้ยแล้ววันนี้เป็นวันที่เราโชคดีเพราะว่ามันไม่มีหมอกหนาแบบ หมอกจัดนะครับก็คือเป็นหมอกแบบกำลังสวยนะ ก็นี่เห็นไหม แจ่มเลยนะนั่งกันแค่4คนนะนี่ดูนาขั้นบันไดนะครับ คือเราโชคดีเลยว่าเรามาช่วงฝนแล้วนะครับเป็นช่วงที่เขาเริ่ม ลงก้านะครับก็พอมีพื้นเขียวๆมีหญ้าให้เห็นนะครับ วิวสวยมากไปกอด ฝั่งนี้จะเป็นแบบทุ่งนาและขั้นบันไดนะนี่มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นแบบหมอก ไกลๆนะโอ้ยสุดจัด สุดจัด สุดจัดเลยนะ นี่มีคนแบบยิ้มหน้าไม่หุบเลยอ่ะดูดิ ยิ้มหน้าไม่หุบเลยตื่นเต้นไง ยังไงมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงไหนบอกเนี่ย
อากาศดี
อะไร มองเห็นอะไรมั้ง
มองไม่เห็นอะไรเลยเมืองในหมอก
โอ้ถึงแล้วนะ โอ้ โหหนาวหนาวหนาว
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be
นี่เราอยู่ตรงหน้าประตูอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย คือหนาวมาก คือเย็นคือผมชอบนะคือผมก็ถ่วงเวลาอยู่ตรงนี้สักพักอะแต่คนที่จะไม่ไหวก็คือคนนี้ <laughs> ถุงมือเข้าแล้วอะโอ้โห สวยนะครับ สวยงาม โหนุ่น นี่มันกุหลาบหินนี่ โหดู อุ้ย แหลมแหลมของจริงนะเนี่ย นี่นะเป็นรถที่เราจะต่อ รอบหนึ่ง สูงหนักว่าคนเยอะขนาดไหน โอ้โหตุ๊บตับ นี่ก็คือขาลงเราไม่ได้ซื้อ รถไฟลงนะครับเราก็จะเดินลงกันก็ทางลงก็จะประมาณนี้ ชันๆหน่อย ลงได้นะไม่เหนื่อยหรอกแต่ต้องลงช้าๆ
Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
โอเคไปขึ้นเราไปหาอะไรกินแต่จริงๆยังเล่นได้อีกหน่อยอะ แต่บ้านเดินพาเดินไปดูวิวตรงนู้นกัน เอ้ยนี่นะฮะ นี่วิวฝั่งขวาก็จะเป็นภูเขานะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบวิวเมืองสวยวิวดีครับวิวดีวิวดีแนะนำสระว่ายน้ำที่นี่นะครับ ก็ลองดูครับถ้าทนความหนาวได้ก็ควร จับ มับ ปึ๊บ โง่ไปว่าอะไร
ข้าวโพด
อ๋อ นี่กี่โมงแล้ว ดูเวลาสิ 5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 50นั่งกินข้าวโพดข้างถนนเวียดนาม <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โมนาคาเฟ่นะครับผม ก็ที่นี่เนี่ย สำหรับคนที่เข้าพักก็อาจจะได้ถ่ายรูปฟรีนะครับ ที่นี่ก็จะมีโรงแรมด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เข้าพักแบบผมนะฮะ จะมาถ่ายภาพที่นี่ ก็จะมีค่าเข้านะครับผมก็คือ 80,000 ดองนะครับผม ก็คือมุมถ่ายภาพก็จะประมาณนี้เลย เนี่ยมีเจ๊คนนี้อุ้งมืออยู่ แล้วก็มีตรงนู้นไกลๆก็จะเป็นเหมือนบาหลี แล้วก็มีมือ ยื่นออกไปอะไรอย่างเงี้ยฮะมีตู้กระจก มีเปียโน เหมือนที่เราเห็นเขารีวิวกันนะครับ หมอกหนามากนะครับ คือไม่เห็นอะไรเลย my god เดี๋ยวที่ต่อไป เราจะไปกัตกัตวิลเลจนะครับผมก็คือหมู่บ้านกัตกัต catcat กัตกัตแล้วแต่คนจะเรียก ก็โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอกัน ที่กัตกัตอีกรอบนึงงั้นตอนนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน อ๋อ เออ เออ เออตัวรุ่นแมนนวล หลังบ้านหลังบ้าน ต้องขึ้น บันไดวน สารวิน โอ้โห วิว สุดจัด นะครับ300ได้ทั้งชุดได้ทั้งแต่งหน้าทำผมแถมมีมุมให้ถ่ายรูปด้วย
คนนี้ขายรูปไฮข้างบน
สวยสวยสวย อ้าวให้ช่วยยกอีกเยอะ ให้ช่วยยกอีกระวังนะระวังใจกันนะ <laughs> กูชอบความนี้ คือเราโชคดีนะแดดออกพอดีเลยนะ แล้วเขาก็ปูผ้าให้เลย คือตอนแรกเขาบอกว่าฝนตกมันเลยไม่ได้ทำ คือใครมาที่หมู่บ้านกัดกัดอ่ะ คือบอกต้องมาร้านนี้เลยนะ ถ้าใครแบบว่ามีแผนคิดว่าเอ้ยตัวเองอยากจะแบบว่าใส่ชุดอะไรแบบนี้นะ เขาก็จะส่งเป็นอะไรนะ AirDrop ใช่ไหม AirDrop ให้เลยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากทางลง catcat วิลเลจนะครับ ก็คือนี่อันนี้คือทางลงอยู่ตรงนี้เองซ้ายมือ ถัดมาประมาณ บล็อกหนึ่งน้องคนนี้นี่พูดไทยฉะฉานมาก มีเมียคนไทยแจ่มมากนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน โอ้โห ชอบปะ สวยเนาะ
ชอบ คราวหน้ามาไม่ใส่แบบนี้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มันรุงรัง
ลุงลัง <laughs> เป็น ลำกระดิ่ง <laughs> น่าจะเป็นลำกระดิ่ง แต่ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นพื้นหินนะครับก็สามารถลงมาเดิน เล่นได้แบบ ชิลๆนะคือถ้าคราวหน้ามีโอกาสนะเดอะ catcat Snow อะไรไม่รู้อ่ะจะเป็นห้องพักคือดีมากคืออยากลองมานอนที่นี่โอ้มีกระบองเพชรด้วย โอ้ โห โตได้ไงวะ โอ้ โห โตได้ไงกระบองเพชรอ่ะ โอ้ โตได้ไงอ่ะ โห ใหญ่โต โอเค ลาก่อยนะกัตกัตวิลเลจ คราวหน้าว่ากันใหม่ ครั้งนี้โคตรประทับใจ เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยนะ แต่ ดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมดิ เฮีย สวยชิบหาย ยอม ยังไง
เหนื่อยแต่สวยคุ้มเป็นแบบทุลักทุเล
กล้อง
แล้วก็เป็นแบบลุงลัง
ลุกละ
เป็นสไตล์แต่งตัวแบบลุงลัง
เราต้องหามอเตอร์ไซค์แล้ว มอเตอร์ไซค์
นะคะ
โอ้โอ้
ถ้าจะนั่งมายังไง
How much? Place house place house you know? โอ้โอ้โอ้โคตรซิงโอ้ เฮ้ย โอเคตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นรถไฟนะครับ ก็ของเราเป็นตู้ที่7ตู้แต่ละตู้มันเดินทะลุกันได้นะ นี่นะครับ มา ผมเป็นห้องที่17โอเค ว่างครับ นี่ห้องของเรา ยังไงทำไงโอ้แอร์ฉ่ำมากอ่ะ โอ้โห